ทุกคนรู้ไหมคะ ช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ปี คอลลาเจนในร่างกายจะเริ่มเสื่อมลง ร่องรอยตามบริเวณต่างๆ จะเริ่มชัดยิ่งขึ้น และเริ่มทอดยาวเชื่อมหากันบนใบหน้า อายุ หกสิบห้า ขึ้นไป นอกจากปัญหาเรื่องริ้วรอยที่จะทวีความรุนแรงแล้ว ผิวหนังยังจะมีความแห้ง ความหยาบกร้าน ส่งผลให้ใบหน้าดูแก่ไม่สดใส อยากจะบอกว่าคอลลาเจนสำคัญต่อร่างกายของเรามากนะคะ ถ้าอยากไม่หน้าแก่ไวหรือว่าถ้าไม่อยากหน้าเสื่อมโทรมไวแนะนำว่าให้ใช้คอลลาเจน ทางแบรนด์เห็นใจมากๆสำหรับคนที่พบปัญหาอยู่ หรือกำลังที่จะเผชิญปัญหา ทางแบรนด์เลยขอแนะนำเป็น Miraku คอลลาเจนครีมที่จะช่วยเรื่องผิวหน้า มีสารสกัดที่เข้มข้นในการบำรุงจากธรรมชาติ พลังคุณค่าจากคอลลาเจนเปปไทด์ที่จะสามารถช่วยให้เซลล์ผิวแข็งแรง มีความยืดหยุ่นกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวตามธรรมชาติ ช่วยปรับโครงสร้างผิวให้มีความแข็งแรง เติมเต็มผิวที่หย่อนคล้อยให้กลับมาแข็งแรงและเต่งตึง พร้อมปรับผิวให้ดูกระจ่างใสและหน้าดูอ่อนวัย ถ้าแม่ๆกำลังเผชิญปัญหาเรื่องผิวหน้า หรือกลัวอนาคตที่จะเกิดขึ้น แนะนำว่าให้ใช้ในการบำรุงด้วยตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจคอลลาเจนสามารถติดต่อแอดมินหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณได้นะคะ เรายินดีให้บริการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ